สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสวน วันนี้ก็อยู่ในแปลงกล้วยไข่นะครับ อีกแปลง กล้วยไข่แปลงนี้ อายุครบ 5 เดือนแล้วครับ ก็อีกไม่กี่วันครับจะครบ 5 เดือนเต็ม ก็ ต้องรีบจัดการนะครับสำหรับ วิธีการดูแลกล้วยไข่ อายุ 5 เดือนครับ ก็ ใกล้ได้เก็บผลผลิตแล้ว ใกล้แทงปีแล้วครับแล้วก็ เราต้องรีบเคลียร์แปลงนะครับ ตัดหญ้าเคลียร์ทำความสะอาดแปลง แล้วก็ ถ้าแปลงไหนหญ้าเยอะนะครับ ก็แนะนำให้ตัด ให้เตียนโล่งแบบนี้ก่อนครับ แล้วก็หลังจากนี้ 3 วัน ประมาณ 3 วันหญ้าจะเริ่มแทงยอดอ่อนขึ้นมา แล้วก็ จะใช้ยาฉีดหญ้าก็ได้ครับ ในกลุ่มกลูโฟซิเนตนะครับ ก็ใช้ได้อยู่ครับ ก็ อย่าให้ฉีดไปโดนบริเวณโคนต้นครับ บริเวณโคนต้นที่มีหน่ออ่อนครับ ก็ฉีดในบริเวณกลางร่องครับ พยายามหลบโคนต้นครับ แล้วก็ หลังจากเราฉีดยาหญ้าเสร็จก็ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการแต่งหน่อครับ แต่งหน่อแต่งใบ เพราะว่า กล้วยเขาจะ ใกล้จะแทงปีแล้วครับสำหรับการแต่งหน่อครับ กล้วย 5 เดือน ครับหน่อจะยังเยอะแบบนี้นะครับ กล้วย 5 เดือนเราจะยังไม่ไว้หน่อครับ แต่ การแต่งหน่อเราจะ ใช้วิธีเฉือน เราจะเริ่มไว้หน่อแล้วนะครับ แต่ว่าจะยังไม่ไว้หน่อแทนต้นแม่ครับ ก็จะเป็นการเฉือนทั้งหมดก่อนครับ จะให้ดูนะครับ สำหรับการเฉือนหน่อกล้วย กล้วย 5 เดือนครับ เพราะว่าเรายังไม่รู้ทิศทางว่าต้นแม่เขาจะแทงปีแล้วก็ตกเครือไปทางไหนครับ เราก็ยังจะไม่ไว้หน่อครับ ยังไม่ไว้หน่อแทนต้นแม่ครับ ก็จะเป็นการไว้หน่อแบบเฉือนทั้งหมดเลยครับ จากที่เราเฉือนรอบที่แล้ว รอบก่อนครับ กล้วยเราจะเฉือนไว้ประมาณนี้ครับเขาจะแทงขึ้นมาอวบๆขึ้นมาประมาณนี้ สำหรับการไว้หน่อครับ เราจะเฉือนรอบแรกก็ ให้เพื่อนๆเฉือน เฉือนเฉียงแบบนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ ทุกหน่อเฉือนออกทั้งหมดเลยครับ ยังไม่เป็นการไว้หน่อครับ แต่ว่าจะเฉือนออกทั้งหมดเลย ถ้าการไว้หน่อจริง ๆ ก็จะไว้ตอนที่ต้นแม่ตก แทงปีไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะยังไม่ไว้หน่อแทนนะครับ เพราะว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าต้นแม่เขาจะแทงปีไปทางไหน ก็ไม่มีอะไรตายตัวนะครับ เกี่ยวกับการแทงปีกล้วยที่ว่า จะแทงปีออกด้านไหนครับ ถึงเราจะ หัน เง่ากล้วยไปทางเดียวกัน ก็ ยังไม่แน่นอนนะครับ แต่จากที่สังเกตดูครับกล้วยที่จะหันไปทางเดียวกันส่วนมาก จะเกี่ยวกับแสงนะครับ เกี่ยวกับแสงสว่าง เพราะว่า กล้วยเขาจะหันออกหาแสงอยู่แล้วครับแต่การแต่งหน่อเดือนที่5ครับ เราก็จะเฉือนออกทั้งหมด จะยังไม่ไว้นะครับ เฉือนออกแต่ว่าเราจะขยับขึ้นมาจาก ที่เราเฉือนรอบก่อนครับขยับขึ้นมาหน่อยนึงเพราะว่าหลังจากที่เราเฉือนรอบนี้ไปแล้ว หน่อเขาจะแทงขึ้นมาอีกอวบขึ้นมาอีกแล้วเราก็จะเฉือนอีกด้านหนึ่งเฉียงแบบนี้นะครับ ก็ จะเริ่มไว้หน่อครับแต่ว่า จะยังไม่ปล่อยครับ การไว้หน่อแบบนี้ก็ จะช่วยให้ ผลผลิตเราได้เต็มที่ครับตอนนี้เราจะเฉือนออกทั้งหมด ก็จะทำแบบนี้ครับทุกกอ แต่ถ้าเรา กล้วย 5-6 เดือนไปแล้วเรามาเฉือนซ้ำที่เดิมนะครับหน่อเขาจะเล็กครับหน่อเขาจะไม่อวบ เวลาเราจะไปขยายพันธุ์ต่อครับหน่อเขาจะไม่สมบูรณ์ ก็ เฉือนได้หมดครับซ้ายขวา นะครับ แต่เฉือนขยับขึ้นมาหน่อยนึงครับจากรอยเดิม ประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นการดูแลกล้วย5 เดือนครับเราต้องรีบเคลียร์แปลงให้หมด หลังจากที่เราแต่งหนอ เสร็จแล้วนะครับ ก็ถ้ากล้วยใคร ไม่สมบูรณ์พอก็ ใส่ปุ๋ยเร่งได้ครับช่วงนี้ ก็จะเป็นสูตรเสมอก็ได้ครับสูตรเสมอสูตร16หรือว่า ใครที่ดินดีแล้วก็ดินดีค่อนข้างดีนะครับ ก็ใส่13 13 21ได้ครับ แต่การแต่งหน่อก็สำคัญนะครับการไว้หน่ออย่าเพิ่งปล่อยเลยนะครับเพราะว่าการปล่อยไว้หน่อเลย จะทำให้ เขาแย่งอาหารจากต้นแม่นะครับเพราะว่า ถ้าเขาเป็นใบแบบนี้แล้ว ผมจะย้ำตลอดครับถ้าเป็นใบแบบนี้แล้วเขาจะ ปรุง ดูดสารอาหาร แล้วก็จะแย่งอาหารจากต้นแม่ได้แล้วนะครับ เพื่อที่เขาจะสร้างลำต้นใหม่ เราต้องเฉือนออกก่อนครับ เราก็จะทำประมาณนี้ครับแต่ตอนนี้ผมจะแต่งให้ดูก่อนครับเดี๋ยวก็ แต่ผมก็ขั้นตอนต่อไปผมก็จะฉีดยา ในบริเวณกลางร่องนะครับ กล้วย5 เดือนเราต้องรีบเคลียร์แล้วก็ทำความสะอาดแปลงครับ เพื่อที่จะใส่แล้วก็ ส่วนที่เราตัดออกนะครับ พวกหน่อหรือว่าใบนะครับ เคลียร์ออกกลางร่อง ไม่ใช่ว่าทำเพื่อความสวยงามอย่างเดียวนะครับ ในแปลงก็ ที่เราเคลียร์ออกแบบนี้เพราะว่า ให้ดูใบนะครับ นะครับ ถ้าเราทิ้งใบไว้บนร่องแบบนี้ครับ เวลาเราหว่านปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยเขาจะตกค้างบนใบ จะไม่ลงดินนะครับ เรารดน้ำหรือว่าฝนตกใส่ก็จะ มีโอกาสที่จะลงดินช้าครับ ปุ๋ยก็ สารอาหารในปุ๋ยก็อาจจะ ได้ไม่เต็มที่ครับ ถ้าเรา ตัดหน่อแต่งใบก็ ให้เก็บลง ที่ ในร่องเลยนะครับ ให้เขาอยู่ในกลางร่องแบบนี้ ก็จะจัดการแบบนี้ครับ กล้วย5 เดือนก็ มีขั้นตอนการดูแลก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ถ้าคลิปมีประโยชน์ก็ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ